ความผิดพลาดของผู้อื่นมันจะมีประโยชน์ถ้ามันทำให้เราได้สอนตัวเราเอง เวลาที่เราเอามือเราชี้ไปที่ใคร เห็นไหมว่ามันจะมีอีก3นิ้วชี้กลับมาที่เราว่ามึงก็เป็น
เลือกได้อะไรที่ดีกับชีวิต อะไรที่จะบั่นทอนให้ชีวิตตัวเองเสื่อมลง เลือกได้ไม่ประมาทในวันเวลานะคะ เต็มที่คนเรา 80 นี่ไม่นับฉุกเฉินที่โรคภัยอันตรายทั้งหลาย มันจ้องเล่นงานคนเผลอคนหลงคนประมาท เพราะฉะนั้นผู้ไม่เผลอผู้ไม่หลงผู้ไม่ประมาทยังไว้ซึ่งความดีงามและบุญกุศล เพื่อเป็นกำแพงปกป้องห้อมล้อมตัวเราเองชีวิตเราเองนะคะ ไม่มีใครทำให้เราได้หรอกค่ะ
ล้อแห่งกรรมเปลี่ยนเนี่ยโยม ฟ้าดิน จะทำให้ชีวิตของใครคนใดคนหนึ่งดีขึ้นโยมจำคำพูดของอาตมาภาพได้ไหมหากฟ้าดินจะเปลี่ยนชีวิตของใครก็ตามฟ้าดินไม่ได้ประทานเงิน10 ล้าน100 ล้านให้คนคนนั้นนะโยมไม่ได้ประทานบ้านหลังใหม่ไม่ได้ประทานรถคันใหม่ไม่ได้ประทานคู่ชีวิตคนใหม่นะ หากฟ้าดินจะเปลี่ยนใครก็ตามที่ถึงเวลาที่วงล้อแห่งกรรมมันเปลี่ยนแล้วจริงๆจะเปลี่ยนจากคนใจหยาบกระด้างให้มีเมตตา จะเปลี่ยนจากคนใจร้อนให้กลายเป็นคนใจเย็นจะเปลี่ยนจากคนที่มีทิฏฐิให้ใจกว้าง จะเปลี่ยนจากคนโง่ให้เป็นคนฉลาด จะเปลี่ยนจากคนที่ไม่ฟังคนอื่นเลยเริ่มที่จะมีดวงตาที่สามคือปัญญาคือเริ่มมองเริ่มเห็นในสิ่งที่ในชีวิตนี้ไม่เคยมองเห็นอันนี้คือฟ้าดินจะเปลี่ยนชีวิตของเราที่แท้จริงแต่ทุกวันนี้โยมจะเปลี่ยนชีวิตของโยมด้วยอะไร ใบแห่งความหวัง15 วันหนึ่งครั้ง ไปเปลี่ยนชีวิตของตัวเองด้วยการแสวงหาในสิ่งที่มันไม่ตอบโจทย์ชีวิตเลยโยม ดังนั้นเนี่ยฟ้าดินจะเปลี่ยนชีวิตใครคนนั้นนะ เคล็ดลับของมันคือหนึ่งโยมฝึกเอาดีไปต่อดีเข้าไว้เดี๋ยววันหนึ่งฟ้าดินจะเปลี่ยนชีวิตของเราเองเพราะเมื่อไรก็ตามจิตของเราละเอียดขึ้นบริสุทธิ์ขึ้นมีพลังมากขึ้นพลังฟ้าดินเหล่านี้จะกลับมาเปิดทางชีวิตของโยมเอง โยมจำคำพูดอีกคำพูดหนึ่งไว้นะ คนดีเห็นใจเรา หากคนดีเห็นใจเราฟ้าดินก็จะเห็นใจเราด้วย หากโยมไม่สามารถทำให้คนดีมีคุณธรรมเห็นใจโยม ฟ้าดินก็จะไม่เห็นใจโยมเช่นเดียวกันเหมือนครูบาอาจารย์เห็นใจผู้ปฏิบัติธรรมแล้วบอกว่าชีวิตเธอเปลี่ยนแน่นอน โยมทำความดีจนความดีเนี่ยมันเห็นจริงๆแล้วคนดีๆคนมีคุณธรรมเนี่ยเขาเห็นว่าโยมเปลี่ยนจริงๆเนี่ยแค่เขาเห็นใจโยมอ่ะฟ้าดินก็เห็นใจโยมด้วยแล้ว หนึ่งฝึกเอาดีไปต่อดี สองทำให้คนดีเห็นใจเราด้วยจิตบริสุทธิ์ สามให้โยมเดินเข้าหาที่ใดก็ตามที่โยมเดินไปแล้วพลังชีวิตของโยมมันเพิ่มขึ้น เอาเคล็ดลับ3ข้อนี้ไปใช้ชีวิตของโยมเปลี่ยนแน่นอนเอาดีไปต่อดีให้คนดีมีคุณธรรมเห็นใจเราและเลือกอยู่ในที่ที่ พลังชีวิตของเรามันเพิ่มขึ้น มันไม่หายมันต่อยอดได้3ข้อนี้ยากหรือง่าย